นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเดินทางมายื่นคำร้องต่อกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพร้อมพยานหลักฐานเพื่อขอให้ใช้อำนาจตามกฎหมายในการขอให้ศาลพิจารณาสั่งปิดแพลตฟอร์ม ลาซาด้า และเว็บเพจนาราเคลปกระเทยที่ได้จัดทำและเผยแพร่คลิปวิดีโอและภาพนิ่งโปรโมทแคมเปญสินค้าลดราคาในสื่อออนไลน์เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาในลักษณะพาดพิงก้าวล่วงสถาบันเบื้องสูงและบูลลี่คนพิการอันกระทบต่อศีลธรรมจรรยาเกิดความแตกแยกในสังคมและกระทบต่อความมั่นคงของชาติโดยมีรองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นผู้มารับหนังสือนายศรีสุวรรณกล่าวถึงกรณีเว็บเพจนาราเคปกระเทยหรือนายอนิวัฒน์ประทุมทินจะออกมาภาคเศษต่อการกระทำดังกล่าวจากการที่บริษัทเอเจนซี่และบริษัทลาซาด้าประเทศไทยออกแถลงการขอโทษต่อกรณีดังกล่าวเป็นการยอมรับในข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น แม้คำขอโทษจะปฏิเสธความรับผิดชอบใดๆก็ตาม แต่เนื่องจากพฤติการและการกระทำที่เกิดขึ้นปวงชนชาวไทยที่เทิดทูนเคารพศรัทธาในสถาบันพระมหากษัตริย์จึงมิอาจยอมรับและให้อภัยได้ สำหรับกรณีดังกล่าวถือเป็นความผิดทางอาญาหลายกรรมหลายวาระอันเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ประกอบมาตรา สิบสี่ วงเล็บ สาม แห่งพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ สอง พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นอำนาจหน้าที่ของกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอทที่จะต้องบังคับใช้กฎหมายรวบรวมพยานหลักฐานเสนอไปยังอัยการเพื่อยื่นต่อศาลพิจารณาพิพากษาลงโทษขั้นสูงสุดต่อไป